ก็ดิฉันก็ชื่อผ่องพันธ์ศิวะพัฒนพงศ์ค่ะ ชื่อเล่นก็ วังเสงช่ง ยอ ไปหายเหนียมอง
ครับสวัสดีครับ ผมสุริยาสิริสุขสกุลครับ <coughs> ชื่อม้งชื่อกะเยงแซ่ว่างนะครับ อยู่ที่จังหวัดเชียงรายอำเภอเทิงนะครับ
วันนี้จะมาพูดถึงชุดของประจำเผ่าม้งอะค่ะ อันนี้เป็นเผ่าม้งลายข้างล่างนี้มีสีแดงนิดนึง แต่ตัวกระโปรงจะเป็นสีดำแล้วต่อมาก็มีการประยุกต์แล้วก็แล้วแต่ก่อนผืนผ้าข้างหน้านี่ก็เป็นสีดำเดี๋ยวนี้ก็ยังมีสีดำอยู่ แต่ว่ามันมีการประยุกต์หลายๆสีแล้วแต่แล้วแต่ชอบเนาะแล้วแต่ชอบว่าจะเอาสีอะไรบางทีใส่ ชุดประยุกต์ไปเดี๋ยวก็กลับมาใส่เดิมๆอย่างนั้นแต่วันนี้หมวดนี้ที่จริงต้องเก้าผมอะค่ะแต่เดี๋ยวนี้ประยุกต์ไปก็เอาแบบสะดวกสบายก็เลยใส่หมวดไป แล้วต้องมีวงคอแต่ก่อนนี้จะเป็นวงคอวงเดียวใหญ่ๆกว้างๆแต่เดี๋ยวนี้เขาก็ประยุกต์มาสี่ห้าวงมา เป็นไอตัวเดียวกันอย่างนั้นนะคะ เสื้อก็อยู่ที่ประยุกต์ด้วยแต่ก่อนมันจะมีเส้นเดียว นิดหน่อย แต่เดี๋ยวนี้ก็ทันสมัยเนาะใส่ลวดลายเข้าไป ตัวนี้นี่เขาจะเรียกว่าผืนบางหน้าค่ะ แต่ว่าผืนนี้ ก็อยู่ที่ลวดลายด้วยแต่เวลาสังเกตดูว่าม้งเนี่ยมันจะมีผืนข้างหน้านี้แล้วก็กระโปรงแล้วก็เสื้อ มันดูลักษณะงั้นแต่ลวดลายนี้เขาจะเล่นกันไปมาอย่างนั้นค่ะ อันนี้คือม้งม้งลาย อ่ะอันนั้นม้งเขาก็มีเหมือนกันมีเหมือนกันอย่างนี้แต่ว่าเขาจะใส่กระโปรงขาวหรือว่าใส่กางเกงไปอย่างนั้นค่ะ
ม้งจะมีม้งหลายม้งด้วยกันเป็นม้งขาวม้งเขียวม้งดำ ความแตกต่างจะอยู่ตรงไหนอยู่ตรงที่ภาษาพูด นะครับอยู่ที่ภาษาพูดแล้วก็อยู่ที่ชุดชุดแต่งกายนะชุดแต่งกายก็สังเกตได้ง่ายๆก็คือว่าอย่างม้งขาวเนี่ย <coughs> เป็น ชุดดั้งเดิมชุดดั้งเดิมเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยนะครับยังไม่มีการประยุกต์เสื้อผ้าตรงนี้ก็จะเป็นชุดดำ แล้วก็มันจะมีสีฟ้าตรงที่ปลายแขนตรงนี้นะครับผู้ชายนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นม้งขาว ก็จะมีจะเป็นเสื้อเอวลอยอย่างนี้นะครับก็ไม่มีก็จะจะแบบจะเห็นพุง นะครับ ส่วนของ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอแซมนิดนึง
ครับ
มงลายมงขาวนี้ ลายนี้จะเหมือนกันเสื้อเอลลอยเหมือนกันแต่ว่าแต่ตามตัวกางเกงอะค่ะกางเกงนี้ของมงลายมันจะ
อ่า
ยกสูงมง ลายนี้จะทิ้ง ตัวลงกว่า
ก็คือ ของผู้ชายนะครับม้งม้งขาวเนี่ย จะใส่เป็นกางเกงสีดำและก็เป้าสูง นะครับถ้าเป็นม้งเขียวหรือว่าม้งดำตรงนี้หรือว่าอย่างม้งลายก็จะเป้าจะเป้าต่ำครับเป้าเป้าต่ำนะครับก็เราก็จะสังเกตได้ง่ายๆอย่างนี้อย่างม้งม้งเขียวม้งม้งดำหรือว่าม้งม้ง ม้งลายก็กระโปรงก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้แต่ถ้าเป็นม้งขาวเนี่ยกระโปรงก็จะเป็นสีขาวหมดเลยนะครับ ก็แล้วแล้วแต่บางพื้นที่นะครับแล้วแต่บางพื้นที่เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยความแตกต่างจะอยู่ที่ภาษาพูด บางพื้นที่นี่เป็นม้งขาวด้วยกันแต่บางพื้นที่นี่ก็จะสังเกตที่ลายที่ที่ปลายแขนตรงนี้ก็จะเป็นลายเป็นลายเป็นเป็น เป็นผ้าสีฟ้านะครับเป็นเป็นเส้นเป็นเส้นลายอย่างนี้นะครับ แล้วแต่บางบางพื้นที่นะครับในเรื่องของชุดม้งนะครับ จุดเด่นหรือว่าเอกลักษณ์ที่ชุดม้งทำไมต้องมีลายผ้าปัก สังเกตนะครับชุดม้งเนี่ย ความโดดเด่นจะอยู่ที่ลายผ้าปักนะครับลายผ้าปักตัวนี้เนี่ย ก็จะเราสามารถถอดถอดมาอธิบายได้ว่ามีอะไรอยู่ข้างใน นะครับลายผ้าปากแต่ละลายนะครับ สามารถถอดมาเป็นตัวอักษร ซึ่งเป็นซึ่งบรรพบุรุษได้บันทึกไว้เมื่อก่อนนี่ไม่มีเอกสาร ไม่มีอะไรเลยฉะนั้นบรรพบุรุษก็เลยเอาเป็นวัฒนธรรมประเพณีภาษาอะไรต่างๆเนี่ยหลายๆสิ่งหลายอย่างเนี่ยเอาซ่อนไว้ในในผ้าในผ้าเอามาปักไว้ในผ้า ซึ่งซึ่งเราไปที่จะเป็น เป็นผ้าที่แบบแข็งแรงแล้วก็แบบความทนทานนี่จะนานก็เลยเอามาบันทึกไว้ในในในผ้า นะ